ถอยแล้วว่าเขาจับเต็งหาซะละ
อ่าเต็งสามว้าทีโตออก
หกสามสองสิบเอ็ดไฮโล
หกสามสองเนาะเพิ่นก็ยาวดีเด้เจ้
โอ้ยเหลี่ยมตานิ้วเจเว้ย
เออเจ้เพิ่นลำซ้ำขึ้นเด้คุมื้อเนี่ย
แม่นเบิด
จะจับมันสิบาดมือเจ้า
แม่นเบิดแม่นเบิดปะเตอเจเอ้ยวู้วู้
เออ อ่า
ปากซองไม่ข่อย
อืม
ข่อยสิซื้อโทรศัพท์มาเฮ็ดใหม่โทรศัพท์ตัวนี้มันไม่โอเค
ว่าก็แตกแล้วนะฟ้าเฮ็ดแนวแตกแล้วน่ะ
กล่องมันบ่ค่อย
อืมเต็งหาซื่อๆเนี่ย
บ่
สี่ห้า
ใส่โทรศัพท์ยังแตก
แตกอันอันนั่นล่นใส่
ตอนนี้ตอนนี้นี่ต้นบ่ได้เลยมันมักเพิ่นเขย่ามาแต่ลูกคู่อะเอาง่ายๆโต๊ดนี่มีโอกาส
สอง
ได้น้อยถูกน้อยจั่งซี้นะ
สี่ห้า
คันเต็งนี่เต็งถูกนี่ได้สองดอกโลด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา จีนหนึ่งสองสาม
โอ้สามกับสองเลยบ่
เบิ่งมันสิมาส่งข่อยใส่กระเป๋า
ห้าสอง
ตดหาสาม
ฮะ
หาสาม
ห้าสามสอง
แม่นบ่
ห้าสามสอง
อันนี้หยังเนี่ย
ห้าสามสอง
ห้าสามสองบ่
แม่น
เต็งสามกับเต็งสอง
คันบักอันนี้มันส่งกระเป๋าสิให้คะแนนมันศูนย์
กักหาต่ำอะเปิด
เป็นจังไดล่ะห้าเฮ้ยบ่เป็นห้า
โอ้เต็งสามกับเต็งสองอย่างเท่าไหร่
ตายตายตาย
บ่มีนะหา
อย่างละห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เออห้าสามสองเพิ่นเท่าไหร่นับเบิ่ง
เบิ่ง
สามใบ
อืม
ห้าสามสองสามใบ
แปดใบ
ฮะ
รวมหมดแปด
ห้า
นี่
ใบ
สามสองสามใบเด้อ
ห้าสามสองบ่ของข่อยเด้อน่ะ
สามใบนั่นสามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
เออนี่เด้อันหนึ่งมันอยู่รวมกัน
ห้าสามสองสามใบ
มันแปดพันอยู่นี่
อันนี้มันอิหยังก็
ห้าพันเจ้ามาแต่ใส่คน
สามสองบ่
เออ
สามสองแม่นบ่
สามสอง
ไอ้ห้าสามสองน่ะ
สสามใบ
ใช่ปะ ข่อยเอามาอยู่ห้า
ห้าสอง
สามใบแม่นบ่
แม่น
โอเค อันนี้กินไปห้าพัน
ต้องบ่ปีนเป็นหาร
บ่แล้ว
อันนี้ก็ห้าพันกินไป
บ่ย้าน
มันขึ้นตัวเก่าที่เพิ่นเปิดบ่หั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะเต็งสามไป
สิบเอ็ดเนาะ
เต็งสามมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะเต็งสองไป
เต็งสองมา
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อะเนี่ยหาสามสองเนี่ย
ไม่ ห้าสามสองมา
เหลือสามสองห้าพันห้า
ห้าพัน
สามหมื่นเนาะหนึ่งสองสาม่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
นี ทำเป็นปิ่นหกเป็นหาเนี่ยสวยงาม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
บ่แล้ว ดินบ่ได้
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสามหมื่น
โอ้ยโอ้เจ๊เจ๊
โอ้
เจ๊สั้นดีเว้ย
สิบเอ็ดอีกแล้วเขย่าจังไดก็มาแต่สิบเอ็ดแต่ว่า
พยายามงูปลาปลาไปสละ
ลึกๆกลางๆสองสามสี่ห้า
ลึกๆกลางๆคันกลางๆนี่สาม
กลาง กลาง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 สองสามสี่ห้า
สาม สี่เหลืออยู่ติเขย่ามึงแห้ง
หกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหกสี่แหละตับหกสี่หกสี่เอียวเนี่ยเอาวะ
มา
อย่างละสอง
หก หกสี่หกหกสี่กับสี่เอียวอย่างละสองพันบ่หกสี่เท่าไหร่นะ
หกสี่ห้าพัน
ห้าพันเนาะเต็งหกไปเต็งห้าเต็งหกไปเต็งห้าโอเค อยู่จังสิละพยายามเอาอีกบ่คันบ่เอาเปิดเด้
เอาเอาเอาตัวสามขึ้นมาเอาตัวสามเอาตัวสาม
ตามไปใส่สาย
เฮ้ยนี่แล้ว
อ่ะหกเก้าหกห้านี่ไปเต็งห้าซื่อๆน่ะ เต็งห้าเออเพียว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 ๆเขาเอิ้นน่ะ
เอ้ย
ตำสามเลยน่ะ
ใส่หกสูง
เฮ้ยหกสูงสั่นบ่เอามาอีกดู ที่แรกหกสี่ได้บ่มีหกสูงได้
แมน เออมันก็จะวนสูงละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าพันนะ
แมนเพราะว่าอัน
มา
ที่แหละอัน
สเต็ปกลาง
พอหรือยังนี่
สเต็ปกลางนี่พอแล้ว
หกสี่
อ้าว
นี่
เฮ้
เต็งสองอีกแล้วเต็งสองอีกแล้วเอาวะนะยายนะ
ย ตอดบ่ตอดใส่เต็งสามเพิ่นเจ็บใจเด้ เจ้าก็เล่นสามอยู่แล้วก็บอกเจ้าตอดให้เพิ่นเจ็บใจนะ
บ่ข่อยสิไปกลางหาตำ
มันบ่ขาดเพิ่นบ่ให้เจ้าเฮ็ด
บ้ามันขาดมันบ่มีสอง
มันบ่มีสองก็ว่า
มันบ่มีสองมันก็ขาดปานนั้นแหละ
เอาเด้อ
เออ เปิด เอาละหาบัดเนี่ย
มาสี่ห้าหกสี่ห้าหกตรงลงเต็งเลง
สามสี่ห้าโอ้เสียหกสี่ตัวเนี่ย
ตรงลงเต็งเลงตรงลงเต็งเลงหกสี่หกสูง
จะ
กักหกห้า
ไล่ไปได้นี่
มานี่มานี่มานี่
ขอสินับขอสิใส่ห้าพัน
เต็งหก ว้ายว้าย
หมื่นห้า
อืม
สองหมื่น
อืม
เจ้เพิ่นบายคักบายแน่นะ
สองหมื่น
สามสี่ห้า
อ่ะพยายายันเอาไปก่อน
ห้าสาม
ไอ้เต็งเต็งหยังก็
เต็งหก
เต็งหกกับเต็งหยัง
หนึ่งสองสามสี่
เต็งหก อืม
ค่อยเต็งห้าค่อยไปเต็งห้าไปเลย
เก้าใบเด้อพี่น้อง
เต็งหกกับเต็งสี่ที่เล่นหกสี่
มัน เต็งหกกับเต็งสี่อย่างละห้าพัน
เอออย่างละห้าพัน
เอาได้สองหมื่นไป
สองหมื่น
อืมสองหมื่นไป
อืม
ตึ๊บ
อันนี้
อันนี้ของใคร
เก้าพัน
เก้าพันเก้าสองสิบแปดไป
อันนี้อะไร
ข่อยจ่ายไปสักวันหมื่นแปด
อันนี้หกสูงใช่ไหม
ข่อยเออข่อยจ่ายหมื่นแปดข่อยเดี๋ยวข่อยซ่อมอีกให้อีกแปดพัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้าจ่ายหยังคือจ่ายหลายแท้
จ่ายหา
เต็งหาแล้วเพิ่นเอาไปพุ่น
อ๋อจ่ายเต็งห้าเออโอเคเท่าไหรแล้วเนี่ย
สองหมื่น
สองหมื่น
มาซะ มาซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้หกสูงครบแล้วเนี่ย
หกสูงแล้ว
หกสูงครบ
แล้วหกสี่นะจ๊ะ
หกสี่เนี่ยอยู่ต้องข่อยละ
เอ่อหกสี่ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวสิได้
เอาสี่หมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นสองหมื่น
สี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นนะ
สามหมื่น
บ่ขาดทุนดอกเพราะว่ามัน
คือออกสี่ห้าหกว่ะ
แล้ว เออบ่ได้เนาะเพราะว่า
แล้วหยังข้อยจ่ายไปแล้วเด้เต็งหกเต็งสี่น่ะ
คอย คอยเอาแตาเต็งสามมากักหาหก
กักหา
เจ้าเอาของข่อยไปเต็งเจ้าว่าทันได้จ่ายข่อยเด้
เดี๋ยวลงเต็งหาว่ะ
เออเจ้าไปเต็งหา
เดี๋ยวข้อยเต็งหยังวะเต็งสามบ่
เต็งสามแม่นข่อยเอามากักนี่
จักบาทฮะ
สองหมื่นรวมมือสั่ง
ห้าพันบอกของเจ้าเด้เจ้าเป็นคนลงเด้
แบบละห้าพัน
ข้อย
อ๋อ
ข้อยเป็นคนลงซั้นบ่
สองแบบ
นี่เบ้อของเจ้าเจ้าเล่นหาสามนั่น
คันข้อยเป็นคนลง
เต็งสามมันบ่มีสาม
ข้อยเต็งสามหมื่นหนึ่ง
อืมหมื่นหนึ่งนี่แหล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
เอามากักนี่ โอ้ย
โอ้ยเสียเงินเลย
เจ๊ คือสั่นดีแท้เว้ยโอ้ยงาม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 เว้ยเดี๋ยวสิไปหาไปเลี้ยงหมูกระทะดอกมาตันโอ้โอ้โอ้
ได้เงินเนาะ โอ้ยหมูกระทะข่อยอยากสิเป็นมะเร็ง
โอ้ยเจ้าก็จะกินตัวต้มเอา
กูไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์กูกินบ่ลงสามมื้อกูยังอยากอ้วกอยู่ปลาตัวเฮาอิหยังนี่ปะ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 บัดไปกินกินเดี๋ยวมันอยากอ้วกก็เป็นหยังน้ำจิ้มบ่แซ่บ
สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าอันปลาหมึกอันย่องยองไหมหมึกกรอบหมึกย่องยองอะนะ
แซ่บบ่
ว่าข่อยยำบ่แหลกกลืนลงไปมันติดคอข่อยยับเป็นข่อยตาย
ตายแล้วบุฟเฟ่ต์นะ
ว่าอยู่เมืองนอกเขาก็บ่อยาก
สิบเอ็ดอีกแล้วเด้เนี่ยเบิ่งทรง
ข่อยก็บ่อยากเว้าหรอกข่อยอายคนสี่ห้า
จะอยากไม่ได้กินได้จะคืนนะ
อืมสามต่ำ
ห้าพันเนาะเต็ง
เต็งต่ำสามสามหยังมันจังสิต่ำ
สามสองมันจากต่ำ
สามสองเหรอสามสอง
อืม
นี่เท่าไหร่
ห้าพัน
อ่ะเปิด
ต้องสี
เออ ไม่ตองสี่ที่ไหนล่ะเจ้วันทูคอวันทูคอด้วย
โอ้สามสองอีหลี
บอก
สามสองอีหลี
บอกกระสามซองกับสามซอง
นี่ นี่
ห้าพันเนาะ
อยู่ดี
อืม
ตาย
หาเต็งต่ำห้าพันเอาไป
อือหือ
นี่หมื่นหนึ่งเนี่ยเต็งต่ำเนี่ยเอาครบ
ออกวันทุกข้อ
เหลือสามสอง
เจ็บใจออกวันทุกข้อ
ขอยลง
เอาเต็งสาม
สามตำน้ำเลยเนาะ
สาม
เมียน
สามต่ำ
เต็งสามเอาไปไหม
อ่ะ
สามต่ำน่ะมันอ่า
ข่อย
สิบใบ
ย่างละหาใบนะของข่อยอะ
โอเค
ทุกทุกมุมเลย
เต็งสามมันเอาไหมนะ
ก็คนละครึ่งตัว
อืม
เอามาเต็งสามไป
เป็นสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างละห้าพัน
ชึบ
ห้าพันเดี๋ยวค่อยรับผิดชอบให้ได้สามสอง
โอ้ยตุ่มมองข่อย
เก้าสิบ
บ่ได้นั่งยังสี่โดนเนาะอยู่พุ่นมีโต๊ะเด้
เป็นหยัง เอา
อยู่ในบอลเขานั่น
หมื่นห้าบ่
เออ
อันนี้สองหมื่นเดี๋ยวค่อยซ่อมให้อีกหมื่นหนึ่ง
น่ะอันนี้
ซ่อมซ่อมให้อีกหมื่นของเจ้าตัวนั้น
อันนี้น้ำบ่นี่
บ่แล้วนี่กำลังสิจ่าย
สามสองขาดทุน
เอาไปครบแล้ว
ห้าพันห้าพันห้าห้าหกสามสิบหนึ่ง
เอาเถอะแม่
ของข่อยเงาะ
สองสามสี่ห้า
เออสามตามมึงจะเอา
เอ้ยสามต่ำมาเด้อขวัญเอ้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะซ่อมซ่อมอีกหมื่นหนึ่งไป
ได้
แน่
ได้กินบ้านทุกข้อนี่แซ่บแท้ๆ
เฮ้ย
อ๋อหอก็สิเห็นเรียงหนึ่งสองสามเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปเขาพนมรุ้ง
วันทูคอ
ตีกับเขา
สิไปเฮ็ดหยังเขาบ่นมลุง ไปเก็บลูกระเบิดเขาที
ไป
เก็บลูกระเบิดขาย
เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากใส่ขาเทียมนะเพิ่นสิไป
ไปหา
ฮะไปเก็บ
ไปหาหัวน่ะมาขาย
เว้ย
เพิ่นสิใส่ขาเทียม
บ่เห็นบอกเขาอั่นเขาบ่นำเก็บไอ้หยังก็ PM สองหนึ่งไงเห็นบอกมันตกลงน้ำบ้านคนเขาต้องมากับ
เจ เจเพิ่นอยากใส่ขาเทียมเพิ่นเจ้าสิเอาจักขา
อืม เออ
ขาเดียวหรือสองขา
เจ้าไปแตะมันก็บึ้มแล้วแหล้ว
เอาหัวระเบิดมาขาย
PM สองหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอดีเลยใส่ขาเทียมเดี๋ยวเอาข้างหนึ่งหรือสองข้าง
ตอนนี้ก็ประกาศซื้อหัวระเบิด
เห็นบ่เขาไปเก็บบ้านคนพังอยู่เพราะบัดนั้นมันตกข้างสองสามสี่ห้า
แตกอีกบ่
เอ้ยหาสองบ่เห็นเห็นนะเห็นแต่ขาสาม
มัน หกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
เท่าไหร่
หกเต็งสองห้าพัน
ห้าพันเต็งห้า
หกสองก็
เต็งหกเท่าไหร่นะ
เต็งหกห้าพัน
เต็งห้าเลย เจ๊
เดี๋ยว
เอาขึ้นไปเต็งห้าใส่เต็งห้า
หกสองหก
เออ
หกสามสี่ใบ
อ่ะหกสามอ่ะหกสองมาจักไปนะ
หกสอง
บ่อยากดอกขี้คร้านยากยากมันเสียเงิน
หกสองห้าใบ
ห้าใบเนาะตัวนี้สี่ใบเนาะ
ตัวนี้สี่ใบ
โอ้ย
ไปเปิด
หา
เอาวะ
เอาเสียวตัวผีมันบ่มีหาขาดขาดรถเอา
มาบาทนี่ขาดขาด
เอ้ยขาดขาดเลย
ขาดคือกัน
เอาเลย
เออเอาอีกบัดนี่
บ่บ่
เปิดซะนะคันบ่เอา
เอาก็มาหกสูง
เพราะว่ามันก็สามสองคือกันนะ
เอาก็มาหกสูงผิดเด้
แม่นหยังล่ะ
นั่นเห็นไหม
โอ้เต็งหกมีสองตัวอีหลี
พังพระ เอ้ ย
อืม
หกเอ้ย
หกสองหกสามบ่มีเด้อ
มันมีมีแต่หกหก
เดี๋ยวมานี่มานี่
ไว้
เชิญ
คอย
เอ้อ
คอยเอาเต็งหยังเจ้าแน่ก็
ข่อยเต็งหกอย่างเดียว
บ่แม่นนี่แหมมันมีสองปึกใด
หกเสเอิ้นเต็งสอง
เต็งสองบ่มีเนาะ
อืมบ่มีโซ่
คอยไปเต็งห้า
ข่อยที่สิตายบาดเดียว
เดี๋ยวนะ บ่คอยเสียเสียดอกให้เจ้าซ้ำข่อยขาดทุนน่ะตอนเนี้ยตอนนี้ข่อยสิขาดทุนเนี่ยตอนนี้
จะตายเลย บอกจะมาใส่หกเบิดน่ะ
เอ้ย
ข่อยไปเต็งห้า
เออ
รวมทั้งเบิดมันเป็นสองหมื่นเนี่ยอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นสองหมื่นข่อยได้สี่หมื่นสี่หมื่นเจ้าเต็งหก
ห้าพันได้หมื่นเดียว
ที่แรก ที่แรกเจ้าเต็งห้าพันเนาะ
อืม
ข่อยไปเต็งห้า
อืม
บัดนี้เจ้าเจ้าเต็งห้ามาเต็งหก
ข่อยย่อยไปใส่หกอีก เออ
เออไล่เทื่อละแผลข่อยเต็งห้าสองหมื่นข่อยได้สี่หมื่นสี่หมื่นข่อยเสียนี่
เสียแพ้แรกก่อนก็ได้ห้าพันนั่นห้าพัน
ไล่รวมเลยไล่รวมเลยสองหมื่นได้เท่าไหร่
สองหมื่นสองกับคูณสองเข้าไปสองเป็นสี่เป็นหก
สองหมื่นข่อยเสียหกหมื่น
อ่า
หกหมื่นข่อยได้สี่หมื่นเหลือสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นบัดนี้ข่อยเสียหมื่นห้าที่แรก
ที่แรกห้าพันน่ะ
เป็นสามสามหมื่นห้า
แม่น
สามหมื่นห้าอันนี้ข่อยซ่อมอีกหมื่นห้าอันนี้สองหมื่นอันนี้ซ่อมอีกหมื่นห้า
งามใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
แม่นเนาะ คือแม่นแท้
หวย
ห้าไป หมื่นห้าจบครบแม่นเอากลับไปเต็งหาอีกก็สิยังใครอยู่
งาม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 อืมมันคันบ่ตองจังไดข่อยก็ลงได้อย่าอย่าสั่นตองสั่นตองสั่นตองหนึ่งสอง
เอา
เต็งหาอีกคือเก่าเนี่ย
บ่ค่อยสั่นตองเด้อนานๆค่ะจังสิสั่นตอง
เต็งสามกันนะหนึ่งสองสามสี่
หกสูงจะลงบ่หันบ่มีเนาะจะลงหกสามกับ
บ่ลงสามสองเอิ้นลง
หกสามกับหกสองเนาะ
สามสี่ห้า
เขาบอกว่าเรามาเอาสูงเราบอกมา
บ่ไปแล้วเนาะนี่สี่สามสี่สองนี่
สี่สองอยู่ห้าสี่
สี่สามสี่สองก็เป็นตำ
ห่วยสามกับมักอยู่วะเอ้อมาคอยสู้ลูกขยันดีกว่าย่างละห้าพันวะ
แม่น
ย่างละยังไปหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันไปวัดเลยห้าสี่ไหม
เอาเลย
คอยเปิดต้องมีหานะ
สามสี่ห้าก็ยังได้วะ
ต้องมีหาตัวแรกก่อนนะ แล้วก็รุ่นรุ่นนะตามไป
สองสามสี่ก็สวย สองสามสี่
แก้วะว่าเป็นวะเปิดได้
สอง
พูดได้ไหม
สองสามสี่
สามมาตัวแรกเลย
สอง
สามหกโอ้ยเสียเต็งสาม
เรียบร้อยเป็นสามเว้ย
เสียเต็งสามหาพันเนาะพญาชายันเนาะ
คือบ่ดึงลงไปใส่ตำว่าโอ้ยแม่นแม่น้
โอ ยมาอย่างสีคือมางามแท
กินฟ้รีนี่สบาย
หกกับหกสามเอี้ยว
ว่าสิเอาลงไปใส่ตำเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะเสียหมื่นหนึ่ง
บ่ค่อยแม่นไปเลย ทายไม่ค่อยถูก
ได้เว้ย
ทายไม่ค่อยถูก
มามาหกสามเอียว คือบ่หาสามเอียวไปโหลดเนาะพญาชายันเนาะ
อืม
หาสามเดียวคนก็สิถึงเนาะอืม
อืม
เพิ่นสั่งเสียง
แหม่
สองสามสี่ห้าอืม
เหลือบ่วะ
สองสามสี่ห้า
เสียงแบบนี้เหลือบ่
เป็นสี่กันพลาดหนึ่งสองสามสี่ห้ากันพลาดกันนะ
หกหามาเท่าไหร่
สามใบ
สามใบ
กันพลาดกันพลาด
สี่สามสี่ต่ำดีกว่า
อืม สี่หก
สี่ห้าหกมาเท่าไหร่
สามใบ
ไปสี่สาม
สี่ตำเลย
อืมมันเหลืออยู่ดอกสี่ตัวหนึ่ง
สี่ตำเลยสี่ตำมานี่ เล่นสี่อยู่แล้วก็มักสี่ห้าสี่หก
เอามามาอีกกันนะที่แรกข่อยเอาหกห้าจักใบก่อน
ไป สามใบ
หนึ่งสองสามสามใบบัดนี้หกห้าอีกเจ็ดได้อบัดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าเบิ้ง
เลยสี่ห้าหก
สี่มาแล้วเหลือ
ห้าหกห้าหก
สี่เอียว
ห้าหก
มาสี่ตำข่อยมาบาทเนี่ยสี่ตำเก้าใบ
อยู่ใส่สีตามจ้ะ
เออไปเสียเงินตัวนี้
สี่ตำเก้าใบ
นี่บ่จะใส่สีตาม
กินไปโลดไหนของเจ้าอ่ะ กินตามนาเสื้อไปก่อน
อืม
เก้า
เจ้าเต็งหยังก่อนนี่
เต็งห้ากับเต็งสี่พอเล่นสี่หาดิ
เอาไปที่ละ
เดี๋ยวนั่นใจ
อันนั้นของข่อย
อืม
แน่เจ้าคือเอาไปเบิดของข่อยได้อน่ะของข่อยหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าก็เอาไปแค่ห้าพันตัวเจ้าลงห้าพันแหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ของข่อย
เอาไป
อืม
สองมือ
ซื้อแล้วข่อยลงหาพันกว่าก็ได้หมื่นทุนเนาะ
อืม
เจ้าจ่ายสี่ตำข่อยมาเก้าเก้าใบเก้า
เก้าเก้าสี่บ่
เก้าห้าสี่สิบห้า
ห้า
เก้าห้าสี่สิบแปด
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
ห้าเก้าสี่สิบห้าวันนี้
ปัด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 ได้เงินหมื่นหนึ่งไปเสียสี่หมื่นห้าสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สามหมื่น
อีกหมื่นหนึ่ง
เอ้ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบตาย
โอเคขยาวเจ๊
มันคือจังหวะบ่หันตองติโอนสองหน่วยติโอ้
เอี่ยวสองสี่ตัวหนึ่งสี่เอี่ยวเอี่ยวสี่สี่เอี่ยวเอี่ยว
เออคันคันมาลูกคู่กับบ่ได้กินเจจักเที่ย
บ่แล้วจะแทงบ่ถือ
เอาเลย
อ๋อข่อยบ่ได้ดิ้นหรอกข่อยขยับหนีข่อยสิลง
มันก็ดู เออ
โอ้
มา
มีแต่หก
เจ๊อยู่ต่ำสี่ต่ำสองอย่างละครึ่งตอนนั้นกากสี่ต่ำเต็งหกอ่ะกากสี่ต่ำอืมตัวตัวนั้นอยู่ต่ำสี่กับต่ำสองเด้ออย่างละครึ่ง
เอาเลยพอแล้วมันอยู่สายเดียวกันโพด
อืมหกสามสองสิบเอ็ดไฮโล
สิบเอ็ด ได้แต่ติ่งหก
โอ้เต็งหกเท่าไหร่
สิบใบ
กินไปเจ๊
สิบใบ
ไปเสียสองหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันบ่มาลูกคู่ข่อยก็ลงถือเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสามกับสองแล้วก็ยังมีหกอีกเนาะ
จักชั่วโมง
โอ้ย
ฮันดิ。